สร้างเล็กไรสร้างเล็ก
สวัสดีค่ะพี่น้อง
สร้างเล็กแพงกว่าหมู่
พาคุณพ่อมาเบิ่งรถไถ
สร้างเลย
หนักกว่าหมู่
มือสอง
เบาเลยครับสร้างเลย
ว่า
ย่อเบิ่งหน่อยครับย่อเบิ่งหน่อยครับ
แต่ ว่าอันแพง
บิ๊กคิวเบิร์ดครับผมครับ
โอ้อยากได้มากบิ๊กจิ๋ว
บิ๊กจิ๋วนี่เบาอ่ะ
ครับ
บิ๊กจิ๋วมันเบากว่าไหน
ตัวนี้เป็นตระกูลเดียวกันนะครับกับสิงห์สยามสีครับบิ๊กคิวครับ
ตัว ไอ้หางนี่เท่าไหร่เนี่ย หางไอ้สร้างเล็กเนี่ย
11,000 บาทครับผม
ฮะ
11,000 บาท
โอ้แพงกว่าเขาอยู่
ครับ ครับ
กำลังเบิ่งอยู่พี่น้อง เบิ่งหัว เอาแบบใดก็ได้ โอ
โอ้มันบ่มีบิ๊ก้จิ๋ว
โอ้
หลายคักพุ่นนะ
ดูแล้วเฮ็ดแล้วต้องไปแล้ว เหลือแต่ลูก
สมคิดการค้าอยู่กาฬสินธุ์นี่พี่น้องเบิ่ง โอ้หลายคักพุ่นนะ
เหลือ
แต่ว่าตัวนี้110แต่ว่าคันเขาบ่มักเครื่องนี่เขาไปเลือกเอาเครื่องหุ้นก็ได้ผม
เอาหัวมาใส่ใหม่ติ
เครื่องไหนครับ มักโค้งตัวนี้
เขามักโค้งแต่ว่าเขาบ่มักเครื่องจริงๆนะ
เดี๋ยวผมเอาแต่ว่ามักเครื่องญี่ปุ่นติดเปลี่ยนให้ได้ครับผมครับ
กันมัก มันบ่มีหางบิ๊กจิ๋ว
ครับ บิ๊กจิ๋วกับร่างเฮ็ดสีอยู่ครับ
บิ๊กจิ๋วเท่าไหร่
ก็ปัญหาคือกันครับ ครับ ว่าปัญหาเหมือนกัน
โลกกระบางมันเนาะ จะไปหามาให้ดอกตัวละหนา แต่มันมักเกี่ยว
อันนี้เครื่องเท่าใดก่อน
เครื่องเก้าหาครับผม
มัน
โอ้ 95ติ
ก็หากับผู้เดี๋ยวไปหาเลือกเอาเดี๋ยวเพิ่นเปลี่ยนให้คันสิมักอ่ะ
อืม
ตัวใดก็เอาแต่ว่า อยากได้หางบิ๊กจิ๋ว
มันจังเบาบ่
ตัวนี้ก็ตระกูลเดียวกันนะครับกับของบิ๊กจิ๋วครับ สิงห์สยามนี่ครับ
ไอ้อันหางนี่อันพวกนี้ได้อันเฮ็ดหยังมันบัก
เฮ็ดข้างในนี่คือเขาเช็คถอดออกมาเช็คให้เบิ่งก่อนครับว่าอันไหนดีบ่ดี้อันไหนบ่ดีนี่เขาเปลี่ยนออกให้ครับผม
โอ เปลี่ยนออกให้เบิดเตี้ย
ครับผมรับประกันโค้งนี่3 เดือนครับครับ
อันนี้มีแต่โครงพี่น้องบ่ทันได้ใส่หัวอู้หลายคัก อือหือ ตีนเหล็กก็มีพุ่นน่ะ อืม เอามารีไซเคิลพี่น้องหางรถไถเก่าพุ่นน่ะ หลายคัก
ครับ
อืม
มันก็มีหลายร้าน
บ่แม่นมัน
มัน บิ๊กจิ๋ว
สร้างเหล็ก
อันนี้มันหนักบ่
สิงห์สยาม เข้าใจดีอยู่
สร้างเหล็ก
นี่ก็เป็นกระเป๋า
ของตัวแพงกว่าคุณอยู่นะ
อันนั้นเท่าใดเกาะ
ไอ้ม้วนม้วนมูนี่เท่าไหร่ก็หัง
9,500ครับผม
9,500ตัวละหมื่น
11,000ครับผม
11,000
ครับ
กับพัน
มัน
มันคือต่างกันหลายแท้หึมันเป็นนำหยัง
พันกว่าบาทดิ
มันคนละไข่ครับผมมันอะไร ครับแต่สร้างเล็กมันหายากน้ำ
ถ้าเป็นเรื่องบิ๊กจิ๋วนี่ก็ราคาประมาณนี้เนาะ
9,500ครับผม
เออซ้ำนี่เตี้ย
9,500ครับผมครับ
ลุงเพชรแล้วก็งามอยู่นั่นเนาะ
อันนี้ก็ 9,500ครับ 9,500ครับ ลูกเพชรจากกระเพชร 9,500ครับผม
เออ
แยกในแต่บิ๊กจิ๋ว
ลุงเพชรนี่หนักกว่าเบาอยู่บ่
ลูกเพชร
ยังบ่รู้สิได้แบบใดเด้อพี่น้อง
มันหลายพี่ดอกได้
ยังไม่รู้ว่าจะได้แบบไหนนะคะ ป๊าดพี่น้องหัวรถไถเบิ่ง หลายคักเนาะ พาคุณพ่อมาดูรถไถนะคะ นี่ แต่ว่าพอได้ดอกพี่น้องหลายคัก
เดี๋ยวกัน ตัวนี้แหละให้จากนาทีแล้ว
จากห้ากว่า มาร้านที่สองแล้วพี่น้อง
วันที่สอง
ร้านที่สองจะถือใจคุณพ่อหรือเปล่านะคะ
เราโค้งหลายอยู่ที่ไหนร้านนั้นคนก็โค้ง
เออ อันนี้ อู้โค้งแล้วหลายอยุพุ่นน่ะ มีอยู่บ่พอรุ่นของเฮาเห็นไหม บ่มีบ่
มันก็ไม่มีหรอกเพราะมันก็ประเภท
โอ้ มันกระดุนละเนาะ
มันคนละหาง
เพราะแต่มันเบาก็เอาโลดแล้วอะ สร้างเหล็กก็เป็นตาทนอยู่เดะล่ะเนาะ
สร้างเหล็กนี่ล่ะมันต้องว่าคนสร้างเหล็ก
เออ มี
บิ๊กจิ๋วนั่น
หลายค่ะพี่น้องเลย ไปเข้าห้องน้ำอัน
ใส่ละห้องน้ำเลย
โฮงเพิ่นอยู่ทางหลังเพิ่นอยู่ทางหลังเพิ่น
อ้าวเขาไปแล้ว
อาจารย์ไทยเอา
ปวดเหี่ยวก็ขึ้นเรื่อง
พี่น้องมาเบิ่งต่อพี่น้อง มันมาร้านที่สองครับ สุรชัยการเกษตรนะครับ
มีไม่มีปัญหาเรารับประกันในความ
สุรชัยการเกษตร ให้ลุงเบิ่งก่อน
รับประกันให้เลย ครับ เดินดีมีปัญหา บอกว่ามันเปลี่ยนเบิดแล้ว
ฟังเสียงเครื่องพี่น้องไอ้บัดนี้ ฟังเสียงเครื่อง
กลางดีเนี่ย สั่งให้ซื้อ สายพานซื้อ สั่งสายพานซื้อ กลางดีตัวนี้ ไม่ใช่ส่วนงามส่วน มันมีเครื่อง
นิ่มบ่ล่ะ
เดี๋ยวมันก็สร้างอยู่
เล็กสร้างเล็ก ตัวนี้ก็สร้างเล็กกว่า
แม่นจ้ะ
อันนี้อันห้องกับเครื่องนี่เท่าไหร่คะ
ตกอยู่พอดี23,000นะ
23,000บ่แม่ก็สิลดให้อยู่เนาะ
23,000 จ้ะ
บ่ว่าเขาตีของเขาสิไหม
เท่ากับต่อใส่กันไม่ยากหรอกจ้ะได้
อ๋อ
แต่ว่าเขาสิเทิร์นเบิดจังซี่เขาสิตีจักบาทก็
เท่ากับจังรถไหนคือเก่าล่ะ
เขาก็จังตืมน้ำมันสิแม่สิ
เออ
มันก็สิง่ายดีจังซี่นะ
จ้ะ
มันจะง่ายง่ายขึ้น
เออจะง่าย
เรา ล่อยางนี่ซั่นเท่าใดซั่น
แต่ซื้อน้ำจักบาทอันตีตัวนี้จักบาท
ล่อยาง
เขาจะเอาล้อยางเอาล้อยางคือล้อเหล็ก
จังซี่แม่เขาจังสิ เออ
ถ้าเอาล้อยางเขาก็หามาใส่ให้แทน
อืม
จ้ะของเจ้า
คู่ละเท่าใดล่อยาง
ถ้าของเจ้าดีเจ้าของเจ้าขึ้นใส่ก็ได้จังซี่ไหม
อืม
มันบ่ดีดอกอันมันอยากกรอบอยากเปิกเบิดละ
ความหมาย จ้ะเขาจะเอาล้อยางใส่นี่
ร้อยอย่าง
ถ้าล้อยางคู่งามก็ขายพันหน่อยๆนี่แหละจ้ะแต่ว่ามันสิมีคู่งามบ่อยู่นี่
อืมคันหน่อยๆว่าติ
ต้องเป็นว่า งามสุดก็ไม่เยียบกันถึง2,000ไม่อยู่
โอ้ไม่ยังดีก็บ่ถึง2,000ดอกติ
อืม
แม่นค่ะ
อืม
เพราะว่าเป็นมือสองนี่เขาเลยขายแพง
อืม
เพราะว่ามือสองเขาแพง
งามกับเบรกยังดีโพด
มีขายได้พันหาพวกผม
แต่นี้พอลงเบรกก็ลงผิดเด้ผิดนี่
มัน
เอาแล้วอัน
เออมันเบรกคือกันครับเจ้าประเภท
เออคือกัน
คันเบรกของบิ๊กจิ๋วมันสิเบรกในดุมแม่นบ่ ว่ามันแม่นจังซั่นล่ะคันบิ๊กจิ๋วเบรกในดุมคันเบรกในดุมนั่นยามมันสึกยามมันหยังมานั่นถ้ามันลูกมันหยังมาถ้ามันแล่นลงมันอันตรายตอนนี้เฮารู้จักเฮาแก้ไขได้ โอ้โห
คันนี้ก็ดีอยู่พี่น้องนี่
มันหนักเท่าไหร่นี่ทั้ง
เตรียมเอาขึ้นรถแล้วพี่น้อง ได้คันใหม่กลับบ้าน คันเก่ามันเถ่าแล้วพี่น้อง คันเก่ามันเท่าแล้ว คันเก่ามันเท่าแล้วเอาคันใหม่ขึ้นรถ เฮงๆปังๆเฮงๆปังๆ
เดี๋ยว
ขึ้นรถกลับบ้านเรา
ตัวนี้ตัว
เฮงๆปังๆ
บอกแล้วนะ
ยืมไปยกลงอยู่บ้านนี้เนาะ
นะ
ยืมไปยกลงอยู่บ้านนี้เนาะ ยกขึ้นยกลง ง่ายดีวะ
ล้มบัดนี้
เออ เราล้มแซงคางก็ได้มั้ง
เอาเสียบทาง
เสียบคางเอา
ทำหัว
เรียบร้อยเรียบร้อย เฮ็ดนาก็ได้ข้าวหลายๆ ข้าวก็หอมๆกินแซ่บๆ <laughs> นี่ครับคุณ
มันเป็นเอาเขาซื้อมันนอนมันสิบ่หมุนตาม
มันล็อกเลย
เออมันล็อกเลยมันเป็นพวกรุ่นใหม่
อันนี้ของลุงไม่มันติดมันเขาก็ล็อก
มันหนาอยู่นี่
กลับบ้านจุมจังนะครับ
มันยัง
แถมล้ออีก แถมล้อยางอีก
มันมีร่องอยู่
สองล้อ
เดี๋ยวนี้ฮะ รถมันพอดีอยู่ไปน่ะเป็นพอดีอ่ะ
แต่หลายก็พอดี
ว่ามันพอดีเลยบ่เนี่ย มันบ่มีปั๊มมานะ โอ้มันนี่ล่ะเตี้ยนี่
เนี่ยครับร้อนไม่ใช่
เรียบร้อย เสียกมัดบัดนี้ โอเคครับพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้เนาะ คลิปหน้าพอกันไหมครับ เรียบร้อยแล้วครับ กลับบ้านเฮาบัดนี้